ครับพี่ชาย
อันนี้ที่มาเข้าแกงใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ผมอยากเข้าแก๊งอะเพราะพี่อยู่แก๊ง
อันนี้แบบผมถามเลยพี่ปรับวงเนาะไอ้นี่ก็นะครับปกติก็ได้
ครับผม
พี่เต็มกี่ลูกครับ
มันลูกละเท่าไหร่อะครับผม
10 บาทครับพี่10 บาทครับ 10 บาทพี่
เลย หมื่นได้ไหมครับ
วะ
เป็นบาทใช่ไหมครับ
หมื่นลูกอะครับ
ฮะ
ว่าพอไหมพี่
พี่เล่นเป็นปะเนี่ย
เล่นเป็นครับ
เอางี้เดี๋ยวผมเล่นให้เอางี้เดี๋ยวผมเล่นให้ครับพี่เดี๋ยวผมเล่นให้
อยาก
โอเคครับพี่เดี๋ยวพี่ชื่ออะไรครับเดี๋ยวส่งชื่อไปเลยครับเดี๋ยวผมไปติดต่อแล้วก็เข้าแก๊งครับพี่พี่ชื่ออะไรครับ
เอางี้พี่เดี๋ยวเราจะมาเจอกันวันที่การช้าเปิดโอเคป่ะพี่
กูไป
ได้ครับ
แต่พี่ขอเบอร์ผมไปแล้วเดี๋ยวผมโทรหาพี่ทุกวันเลยครับ
เนี่ยหลังจากเนี้ยพี่พักผ่อนเลย แล้วพี่มาแบบมาเต็มสูบอะแล้วพี่มาโชว์ให้ผมเห็นหน่อยประสิทธิภาพพี่อะ
แต่ผมไม่มีประสบการณ์ FiveM เลยนะครับพี่
ลองยืมกันได้ไหมล่ะ
เข้าแก๊งได้เหรอ
ได้พี่ได้แบบไม่มีปัญหาครับพี่ประสบการณ์ฝึกกันได้ครับพี่มันเรื่องพวกนี้มันฝึกกันได้ครับพี่มันไม่เกี่ยวครับพี่
พี่ไม่ต้องเล่นเก่งก็ได้พี่ แต่ว่าพี่แค่เติมเก่งก็พอโอเคปะ
แจ็คเบาเพื่อน
เออกูตรงๆเลย เราจะไม่ต้องมีปัญหากันทีหลังไงเราคุยกันตรงๆอะ
โอเค
ผู้ชายอะ
พี่ชาย
ใช่ปะถูกปะเรามีอะไรเราต้องทะเลาะกันก่อนแล้วค่อยมารักกันถูกปะล่ะคนเราอะ
ใช่ครับ
ไหนเนี่ย
คุยกันตรงๆไอ้เหี้ยผู้ชายเว้ย
ไอ้ดุ๊กมาใครวะ
เอาง่าย
ประสบการณ์ที่มีอะเคแบงกดเข้ารหัสก็เป็นก็พอแล้ว
ของผมสีแดงครับ
อ๋อโอเค
ผม
พี่เดินมาพี่บอกว่าเติมลูกอะจบเลยพี่
อะไรนะ
แค่แบงค์ผมสีแดงครับพี่ชาย
โอ้โห
คือเหี้ยอะไรวะ คือเฮียอะไรวะ
เอางี้เอางี้
สีแดงคืออะไรวะ
ไม่ถามเยอะไม่ถามเยอะ
มันใช้อะไรครับ
ขับรถแล้วขับรถอะไร
ต้องครับครับต้อง
ผมเหรอครับพี่ชาย
มีโอกาสแตกนะ
มันใช้อะไรบ้าง
โอ ครับ
ไม่แต่ว่า
ใช่ครับ
เกาะ
ครับ BMW M4 ครับ
ใช้เฮียอะไรวะเพชรแดงสาม
ไม่วันนี้ไม่ต้องขุดเกาะได้ไปที่เล่นดอก
ใช่ใช่เราไป
เฮ้ยพี่รวยกับพี่
แล้วในนี้พี่จะขับอะไรดีครับในเนี้ย
ผมยังเรียนอยู่เลยครับพี่ชาย
ไม่แต่ว่าถ้าพี่จะเติมหมื่นลูกนี่พี่ไม่เดือดร้อนถูกแล้วใช่ไหมพี่พี่ชิวจัดเลยวะ
บารมีพ่อแม่ครับพี่ชาย
เอ้ยธรรมดาคนเราพ่อแม่รวยก็ต้องใช้พ่อแม่ถูกแล้วครับเอางี้ใครเกิดมาแล้วพ่อแม่รวยไม่อยากใช้เงินพ่อแม่บ้างอะถูกป่ะครับ
ครับใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่
อันนี้คือตามหลักความเป็นจริงไง
ใช่ครับ ถูกต้องครับพี่ชาย
ชื่ออะไรครับนี่ชื่ออะไรนะ
ผมชื่อโรเตอร์ครับ
เฮ้ย
กูเป็นเบอร์ก่อน
ชื่อน่าคบหาอยู่นะไอเกมเพื่อน
โหกูเอาง่ายอะเพื่อน
น่าคบหาแต่เขาบอกเขาบัญชีแดงอะเพื่อน
กูเป็นเบอร์อะไม่เป็นไรเพื่อนเป็นเบอร์ก่อน
<laughs>
เดี๋ยวผมจะเป็นไปนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดเข้ามาอะไรติดต่อผมได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับผมอยู่ตลอดครับ อยากไปทำอะไรรู้จักตรงไหนได้ครับ
หมื่นลูกนี่เยอะไปไหมครับหมื่นลูกอะเยอะไปไหม
เพราะก็ถ้าแบบถ้าสร้างตัวแบบถ้าจะอุทิศแบบให้แบบช่วยน้องๆในแก๊งอะไรเงี้ยครับมันก็ไม่เยอะหรอกครับ
อืมแต่ตั้งแต่มานี่ผมยังไม่ได้ฟาร์มเลยนะ
เรามีตังค์ได้ครับเนี่ย
ผมก็ไล่ขายอะไรไปเรื่อยครับ
TC 98527 TC 988527
แม่
นี่นะครับผมจุดข้อความไปนะครับขึ้นใช่ไหม
คุยกับเกมต่อเลยนะครับเดี๋ยวคุยกับเกมต่อเลยนะ
โอเคครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวผมตมก่อนนะพี่
ได้ครับได้เข้ามาเมื่อไหร่โทรหาผมตลอด24ชั่วโมงครับผมอยู่ตลอดชื่อเกมครับ
ผมจะ ออกไปทานข้าวครับ
ได้ครับได้ได้ครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวต่อมาตรงนี้แหละครับเดี๋ยวเขามารับครับถ้าเข้ามา
โอเคครับโอเค
ครับ <laughs> ไอ้เหี้ยมาดิ โอเค แจ็คเพื่อนอีก8 นาทีเพื่อนอีก8 นาทีเพื่อน <laughs> มึงว่ามันจะมาไหมทีอ่ะ
เขาเรียกมาแล้วเหรอ
ก็เขาเรียกรวมทุกแก๊งเลยเขาเรียกทุกแก๊ง
ถ้ามาก็ต้องคุยเลยอะหลังจบอะ
ไอ้เหี้ยพูดอีกถึงว่าแม่งไม่มาอีกไอ้เหี้ย
ไม่มันต้องไม่มันหนีไม่ได้อยู่แล้วเว้ยเพราะมันเป็นไอ้นี่ไปแล้วเว้ย
ถ้าครบ24 ชั่วโมงอ่ะรู้สึกว่าใจนี่เลยมั้ง
ถูกปะล่ะ
ใส่สุดใส่เลยอ่ะครบ24 ชั่วโมงอ่ะ
ก็คือใส่ใบเลยฮะ
ใส่สุดอ่ะ
ถูกปะ
ไปขึ้นเรือขึ้นเรือกัน
ใช่ปะ
ต้องรอครบ24 ชั่วโมงอ่ะเดี๋ยวเขาจะจัดการให้มั้งสภา
ก็คือกูมาติดต่อเขาตั้งแต่วัน6 โมงอะ กว่า
คุยกันง่ายจะสุลต่านเกมบัญชีแดงไม่รู้ครับไม่รู้จัก
ตรงร้าน646อ่ะ
แล้วไงต่อลอง
ไม่ ป้า
ขออนุญาต spoil เดอร์ภาพช่องแจ็คแกหน้าแก ครับผมแกตลอด
ขอได้ปะ อันนี้
สภาก็บอกครับสภาก็บอก
บัฟตรงนั้นร้านถูกไหม งั้นร้านมันบัฟปกติอยู่แล้วปะวะ
ไอ้บัฟเราบัฟเหรอ เราเป็นคนบัฟเหรอ
กูก็โดนบัฟนะไอ้เหี้ย
ผมตายก่อนไหมครับผมตายก่อนน่าจะน้องๆในแก๊งอะครับ
ขอก่อนได้ปะ
ไม่ คุณเอาหัวสีม่วงอ่ะมาคุยกับผมนะ
ฮัลโหลครับขึ้นเรือยังครับเนี่ย
ผมต้องทำไงถึงจะหายแกอะ
คือถ้าคุณจะตีกับเขาอ่ะ
ทำไมลูกเรือไม่รอกัปตันเรือครับ
คุณด้วยอ่ะถ้าคุณ
แทนถอดรองเท้าหน่อยแทนถอดรองเท้าหน่อย
ผมรออย่างครับพี่
หัว
ทำไมพวกกะลาสีเรือออกเรือไปก่อน
เนี่ยเอาแก๊งคาบุกิกับแก๊งคาซ่าออกมาเลย ขอคุยหน่อยบอกอย่าเพิ่งบอก
เขาคุยสภาอยู่เปล่า
ขอขั้นแป๊บนึง
ขอคัดเวลา
เขาน่าจะอยู่ในสภาพี่
โอเค กูยอมกูรีตอมอแป๊บ